สวัสดีครับ กลับมากับรายการลองของนะครับในช่วงวันหยุดนะครับ วันนี้ก็มีของเล่นมาใหม่นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับคนที่ชอบงัดแงะแกะเกากับตัวคอมพิวเตอร์ต่างๆนะฮะ ตัวนี้ชื่อเรียกว่า Wowstick 1F+ นะครับ Wowstick หนึ่ง เอฟ บวก เป็นของทางฝั่งแบรนด์ Xiaomi นะครับ ก็น่าจะโคโคกันนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าไขควงไฟฟ้า ซึ่งเหมาะกับอุปกรณ์ที่เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือถือหรือว่าพวกโดรนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีหัวอยู่ที่ หกสิบเก้า อินหนึ่งนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับภายนอกของตัวกล่อง นะครับใครที่ชอบเกี่ยวกับ เรื่องแพคเกจจิ้งนะครับก็น่าจะ happy นะครับว่าทางฝั่งค่าย ของทางโซน Xiaomi เขาทำมาได้ดูน่าใช้มากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูทีละอย่างก่อนละกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยได้ไปแล้วจะมีอะไรบ้างถ้าซื้อที่ช็อปน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแต่ว่าอันนี้ผมซื้อใน Shopee ช่วงที่มัน ลดราคานะครับช่วง สิบสอง สิบสอง มันก็จะอยู่ที่ เจ็ดแปดร้อย แล้วแต่ร้านนะครับ เขาจะมีเป็นแผ่น เหมือนกับเอาไว้พักน็อตนะครับลองหาไขน็อตมาวางดูก่อน ตัวปุ่มพักน็อต วัสดุดูดีนะครับสมราคาเลย ไม่ว่าจะพันกว่าบาทหรือว่าจะอยู่ในราคา หลักไม่ถึงพันแตะแตะพันนะครับ หีบห่อบรรจุทำมาได้ดูดีน่าใช้ โอเคอันนี้จะเป็นหัวที่แถมมานะครับทั้งหมด สามชุด สามชุดเนี่ยน่าจะแบ่งแยกเป็น ไซส์ของเขาสามไซส์นะครับ อืม ดูดีอ่ะดูดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยในราคาไม่ถึงพัน อืม อ๋อดึงอย่างนี้ ฮะ ดูน่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันด้วยว่าระหว่าง ไขควงไฟฟ้าแบบนี้กับแบบเก่าที่ผมเคยมีอยู่จะเป็นยังไง แคปมาดูหัวนี้ก่อน ขออนุญาตแกะออกดูให้หมดนะครับทั้งสามอันเลย หกสิบเก้าหัวที่เขามีมาให้เนี่ยน่าจะ ค่อยๆไซส์เล็กลงเล็กลงนะครับจากที่สังเกตดู หัวแต่ละตัว คาดว่าน่าจะครอบคลุมทุกแบบ จริงๆคอมเครื่องใหญ่ก็ อาจจะไขไหวนะครับ ตรงนี้ตามข้อมูลที่ดูจากทางเว็บของทาง ผู้ผลิตมานะครับ สปีดในการไขเนี่ยแรงบิดเขาจะอยู่ที่ สองร้อย อาร์ อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ อ๋อ เป็นเคส เหมือนแว่นตาเลยฮะ ตัวนี้ เป็นแม่เหล็กนะครับข้างใน โอเค สองชิ้นที่เหลือเป็นอะไร เป็นสาย ยู เอส บี มินิ ยู เอส บี อยู่เลยนะครับอ้อ ไมโคร ยู เอส บี ครับ แล้วก็ นี่ครับ ดึงจอแบบนี้ สมมติเวลาดึง ดึงนี้ อ่า ใช้เวลาแกะหน้าจอมือถือได้นะครับ อุปกรณ์ตัวแปลงหัว ที่จะทำให้เขาเป็น ข้างบนเนี่ยจะทำเป็นประจุลบนะครับ ข้างล่างจะทำเป็นประจุบวก เพื่อที่จะให้ตัวไขควงเนี่ยมันดูดตัวน็อตได้ นะครับ ส่วนอันนี้เป็น คล้ายๆปิกกีตาร์นะครับ ก็เอาไว้แคะ ด้านข้างอะไรเงี้ย ไม่ให้เป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาหา อุปกรณ์ที่เราจะลองแกะกัน ไม่แน่ใจว่าแบตถูกชาร์จมาหรือยัง อันนี้เป็นน็อต คาดว่าน่าจะเผื่อเอาไว้ให้เป็นน็อตสำรองด้วยนะครับ อ่ะ เราลองดูซิว่าน็อตมันจะดูดติดกับอันนี้ไหม นะฮะ อันนี้เป็นแผ่นที่เขาให้มานะ ถือไป อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะไม่ร่วงหล่น เวลาที่เรา แกะมือถือแกะโน้ตบุ๊กเนี่ย เราก็เอาไปเรียงตั้งไว้ สังเกตนะครับ น็อตแต่ละตัวเนี่ย ตัวเกลียวมันเท่ากันแต่ความยาวมันไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันตรายมากเวลาที่เราจะ ประกอบคืนนะครับ มันก็จะมีคำเรียกที่ว่าญี่ปุ่นทำขาดฝรั่งทำเกิน คือแกะออกมาแล้วน็อตเหลือ กับ แกะไปแกะมาแล้ว น็อตไม่พอนะครับ เนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาควรมีที่วางน็อตตัวนี้มา แต่กล่องแบบนี้น่ารักมาก ขวด วัสดุที่ให้มานะครับ แบบดูดีทั้งนั้นเลยนะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ น่าจะเป็น ที่วาง เวลาที่เรา ขณะใช้งานอยู่นะครับ แล้วเราก็วางเขาไว้ เดี๋ยวเรามาดูพระเอก ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ พระเอกของเราเจ้า Wowstick วัน Plus นะฮะ มองเห็นไหมเอ่ย Wowstick ไขควงไฟฟ้านะครับ มีแบตมาให้แล้วงั้นเดี๋ยวเราจะได้ลองกันเลย นะครับ อันนี้จะเป็น หัวใส่แบบนี้ ก็ถ้าเกิดวางตามพื้นที่เป็น เหล็กนะครับ เขาก็จะอยู่ได้แบบนี้ จะออกมาเป็นลักษณะนี้ วางออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนกล่องใส่เนี่ยเขาจะใส่ได้แค่ อุ้ย เขาจะใส่ได้แค่ สองอันเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็ ต้องดูว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะไขกับอะไรซะมากกว่านะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยจะซ่อมนาฬิกาเป็นหลัก นะครับหรือซ่อมตัว มือถือเป็นหลักเราก็อาจจะต้องเลือกกลุ่มของหัวไซส์ที่มันเล็ก นะครับแล้วก็พกติดตัวไป แต่ถ้าใครแบบเฮ้ย ไปหมุนคอมซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นหลักเนี่ยเราก็อาจจะเอาหัวที่มัน เหมาะกับตัวคอมพิวเตอร์ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแกะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผมนะครับซึ่งพอดีกำลังต้องการที่จะ แกะมาทำความสะอาดพอดี เป็นโน้ตบุ๊กเก่าของผมเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันกับ หัวแบบเก่า นะครับไขควงแบบเก่าของผมเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบนี้ นะครับซึ่งต้องอ่าเราก็เอามาเสียบนี่นะครับเป็นไขควงแบบเก่าเวลาที่เราจะใช้เนี่ย พอเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ ซึ่งหัวพวกนี้ก็น่าจะมาตรฐาน เหมือนเดียวกัน อ่ามาตรฐานเดียวกัน ใส่ได้เหมือนกัน นะครับทาง Xiaomi ก็น่าจะผลิตออกมาให้ มีไซส์หัวขนาดที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับที่จะต้องใช้ไม่แต่ว่า เนี่ยมันไม่ค่อยดูดเท่าไหร่นะครับเวลาไขบางทีดึงออกมา มันก็หลุดออกมาจากอันนี้แล้วอะ เราลองไข นี่มันก็ต้องหมุนอย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่า มันมีน็อต จำนวนหลายตัวเนี่ยก็ต้องเสียเวลาหมุนเยอะถูกต้องไหมครับ ตัวหมุนอ่ะเดี๋ยวผมยืมหัวอันนี้แล้วกันนะครับ กดข้างหน้าเนี่ย คือไขเข้ากดข้างหลังคือไขออกนะครับผมจำซ้ายขวาผิดไปหน่อย ทีนี้สังเกตเห็นไหมครับว่าน็อตมันไม่ติดกับไม่ติดกับไขควงขึ้นมา ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้มันจะแปลงให้ด้านบนนะครับทำให้กลายเป็นคลายประจุ ทำให้หัวไขควงเนี่ยมันไม่เป็นแม่เหล็กแต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะเปลี่ยนให้เป็นประจุบวกให้มันกลายเป็นแมกเนตนะครับ เราผมจะลองถูให้มัน ไม่เป็นแม่เหล็กดูก่อน นะลองถูดู นี่นะครับคือน็อตที่ไขมาเมื่อกี้ ไม่ติดแล้วนะครับ เห็นไหม ซึ่งข้อเสียของการที่ มันไม่ติดเนี่ย มันจะทำให้เวลา น็อตตัวเล็กๆเนี่ยเราแตะมันขึ้นมาหรือว่าแงะใช้นิ้วจับขึ้นมายาก นะครับ เราก็ฝนมัน ฝนมัน เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้เฉพาะหัวที่ทาง Wowstick เขาแถมมาไหม เดี๋ยวผมจะลองเอาหัวไขควงปกติมาลองแตะดูปุ๊บกลายเป็นแม่เหล็กละเห็นไหม อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าหัวแบบธรรมดาที่แถมมากับ เนี่ยฮะหกสิบเก้าบาท แถวตลาดนะครับอ่ะเราลองมาถูดู ว่ามันจะกลายเป็นแม่เหล็กไหมนะครับ ปึ๊บอ่า กลายเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ทำให้กลายเป็นแม่เหล็กได้เหมือนกัน เออดีอะตัวนี้นี่คือแบบเซอร์ไพรส์มาก อ่าส่วนตัวนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัวแงะ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไขให้ ไขออกให้ครบก่อนละกัน ผมจะลอง แงะออกให้ดูว่ามันเป็นยังไง นะครับแล้วก็วางมา โดยตามปกติเนาะโน้ตบุ๊กมันเรียบเนาะ มันก็ไม่รู้ว่าจะแงะด้วยวิธีไหนถ้าเกิดเราเอาคัตเตอร์หรือเอาอะไรมากดเนี่ยมันก็จะเป็นรอยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ ตัวเนี้ย เนี่ยครับที่เขาให้มาเนี่ย มาแงะแงะอย่างเงี้ย นะครับ ในแน่นอยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยไล่ครับ ไล่ไล่ นะครับไล่ให้มัน หลุดออก ปึ๊บอ่ะมันก็แกะได้แหละเห็นไหมครับ แค่นี้เองนี่ก็คือประโยชน์ของไอ้ตัวตัวเนี่ยครับตัวตัวช่วยแงะแต่ดีให้ดีถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะทำให้ อุปกรณ์ของเรามันเป็นรอยง่ายนะครับ เนี่ยเราจะแกะเพื่อมาทำความสะอาด แกะเพื่อมาเปลี่ยนอุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวลองมาดูอีกสักนิดนึงว่า ไขได้ไหมเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหัวเขาก็จะมีบอกนะครับที่ตัว แท่งเก็บเขาก็จะมีบอกลักษณะของหัว น็อตว่าเอ้ย ในหลอดนี้มันมีหัวแบบไหนก็จะทำให้เราเลือกได้ง่ายขึ้นว่าเอ้ยเราจะใช้หัวแบบไหนขายดีอย่างอันนี้อ่ะเป็นรูปเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับเราก็ดูอันนี้เป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกันอันนี้ เราก็เอาใส่ครับ ปึ๊บ จิ้มครับ ฝั่งนี้นะจะได้มองเห็น นี่ไขได้เห็นไหม ไขกลับไป พอเราไม่ใช้เราก็เสียบแบบนี้ฮะ นะครับ สบายมากโอเคเดี๋ยวผมขอให้ข้อมูลใหม่อีกทีนะครับตัว Wowstick เนี่ยตัวนี้จะมีกำลังไฟจ่ายเข้าไปอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับผม ในการชาร์จใช้เวลา สี่สิบ นาทีครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ถึง แปด ชั่วโมงนะครับการใช้ต่อเนื่องเนี่ยแบบไม่หยุดนะ ได้อยู่ที่ประมาณ สองชั่วโมงแบตอยู่ได้นานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับในกรณีที่ถ้าเกิดชาร์จแล้วไม่ใช้งานนะครับตัวนี้ ค่อนข้างดีครับ คุ้มครับยังไงก็แนะนำสำหรับคนที่เป็นขา ไอทีงัดแงะแกะเกาทั้งหลายนะครับ ตัวหัวที่ให้มาเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นพวก นาฬิกานะครับอันเล็กๆแล้วก็ของเล่นอิเล็กทรอนิกส์อย่างโดรนนะครับ ขา อุปกรณ์กล้องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์มือถือ นะครับสามารถที่จะใช้งานได้อย่าง สะดวกมากๆนะครับเพราะในกรณีที่เราอย่างที่บอกนะครับถ้าเรามันจำเป็นต้องหมุนกับ น็อตหลายๆตัวนะครับ ไขก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดมันทุ่นเวลาให้เราเนี่ยมันก็จะ สะดวกมากกว่านะครับยังไงขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับใครสนใจสั่งซื้อนะครับก็เสิร์ชว่า Wowstick หนึ่งบวกนะครับหรือ Wowstick หนึ่ง plus นะครับราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับจนถึง หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ สามารถที่จะไปหาดูใน Shopee ได้นะครับ โอเคลาไปก่อนแล้วจะมารีวิวของเล่นอื่นๆนะครับหรืออุปกรณ์ในการใช้งานที่คุ้มค่าคุ้มราคาตัวอื่นอีกทีนึงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงในวันหยุดต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ